สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวพลอยบัว
สวัสดีครับกลับมาแล้วนะครับกับรายการชิงช้าสวรรค์ 2023 นะครับกับการ React ของ
น้อย ชื่อเล่นชื่อน้องใบบัว เป็นนักร้องนำวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนนาหลวงค่ะ
โชติหรือ Nickname Channel นั่นเองนะครับเป็นการ React ในลักษณะของ
ผู้อำนวยการฝึก ซ้อมท่านผอ.เพ็ญรักษ์บุญความดีคุณครูผู้ฝึกซ้อมคุณครูนิรันดร์โชติสุทธิ
ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับต้องบอกไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ
และคุณครูนรากรนาคทองค่ะ
อย่าเพิ่งทัวร์ลงผมนะ ก่อนอื่นเลยฝากกดติดตามนะครับ
พวกเรานะคะก็
กด Subscribe นะครับ
ตื่นกันตั้งแต่ตี 4 ค่ะออกเดินทางตี
กดไลค์กดแชร์ให้ผมสักนิดนึงนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับ
5 ค่ะมาถึงนี่ก็ช่วยกันขนข้าวขนของขึ้นมาพร้อมที่ซ้อมร้องเพลงแล้วก็ซ้อมโชว์
สำหรับวันนี้โรงเรียนแรกนะครับของรายการชิงช้าสวรรค์ 2023 นั่นก็คือ
หนูนะคะก็รู้สึกดีใจค่ะแล้วก็ตื่นเต้นที่ได้นำโรงเรียนนาหลวงของพวกเรากลับมาโชว์ศักยภาพให้ทุกคนได้เห็นค่ะ
โรงเรียนนาหลวงจากกรุงเทพมหานครนะครับซึ่ง นาหลวงเนี่ยมานะครับใน
วันนี้นะคะพวกเราก็ได้นำบทเพลง
ชิงช้าสวรรค์ 2022 เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็กลับมาใหม่ใน
จดหมายจากบ้านนอก และก็สัญญาบ้านทุ่งมาถ่ายทอดถึงสาวคนหนึ่งค่ะที่รอคอยความรัก
2023 นะครับ ใน 2022 เนี่ยน้องใบบัวเป็นนักร้องคนเดิมนะเป็นนักร้องคนเดิมทำไว้ได้ดี
รักหนึ่ง ออกจากบ้านนอกไป
ผมว่าทำไว้ได้ดีเลยแหละ กับเพลงธรรมชาติโหดกับเพลงจำเสียงเลี้ยงพ่อนะครับใน
ในโชว์ของเรานะคะก็จะเป็นท้องนาท้องไร่มีน้องควายด้วยค่ะ
<coughs> ของปี 2022 นะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันในปี
พวกหนูจะทำให้เต็มที่นะคะฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
2023 นะครับ ว่าโรงเรียนนาหลวงเนี่ยจะงัดศักยภาพงัด อะไรขึ้นมา พิสูจน์ให้เราได้รับชมกันนะครับ กับเพลงจดหมายจากบ้านนอกและสัญญาบ้าน นั่งคุ้ยออกมาเลยแหม ไม่ได้พูดคำหยาบนะ <laughs> ภาษาอีสานนะครับภาษาอีสานควายก็คือคุ้ยนั่นแหละ เนาะ
ขออภัย ลายมือไม่โสภา เราจบปริญญา ที่บนหลัง ควาย
เพราะเลยขึ้นมาก็คือเพราะเลยนะฮะ แต่ยังมีความแบบ ไม่ค่อยอ้าปากเท่าไหร่ยังฟังไม่ค่อยโล่งอ่ะ แต่ก็ถือว่าดี ดนตรีมันหนักแน่นดีมากเลยนะฮะ จริตแดนตัวหลักเลิศนะนั่งบนหลังควาย
ทุ่งรวงทองมองลิ่วใจหวิวสั่น นั่งนับวันผันล่วงให้ห่วงหา บรรจงถ้อย
เสียงน่าฟัง
ร้อยคำ
นุ่มนวล
ย้ำสัญญา สาวบ้านนารักมั่นนิรันดร
ผมชอบดนตรีอ่ะ น่าเต้นนะ ชุดสวยกระโปรงพริ้มดีมากเลย โอ้ยมือกลองผู้หญิง
จา
ตีตะกองไปเลยค่ะลูกเท่ๆ
กถิ่นกันดารบ้านป่า จดหมายเขียนมา เป็นภา ษา บ้านนอกถึงใครคนหนึ่ง ซึ่งอยู่เมืองบางกอกยามต้นข้าวออกดอกคนบ้านนอกคนหนึ่ง
เหมือนเค้งๆไปหน่อยไหม
หา 5 ปี ที่เราจากกัน เฝ้านอนฝัน ถึงคำสัญญา
ถึงคำว่าถึงแปลกๆไหมเอ่ย
เตรียมใจคอยวันเธอกลับมา บ้านนอกคอกนา รอปริญญาเต็มไป
เอออะไรเต้นตรงนี้ ในรอบเปิดวงเนี่ยต้องมีอะไรต้องใส่เข้าไปให้เต็มที่นะรอบแรก
ม
อ่
องทุ่ง
ต้นข้าว
สีทองเศร้า
ต้นข้าวโน้มรวง
สวงต้นข้าวน้อมรวงโค้งลงคอยคมเขี
แหมควายตาใสเชียว
ยว ท้อ เราเศร้าอยู่คนเด
น้องเสียงดีนะน้องใบบัว
ียวเขารอคอยคนเดียวดังฉันเฝ้ารอเธอมา
เสียงดีเลยครับ เสียงน้องใสดีอ่ะ แต่ว่าวันนี้เสียงน้องกับดนตรีมีความรู้สึกมัน
เค
ยังไม่ค่อยละมุนเท่าไหร่ไหม
ยให้สัญญาต่อกัน
แต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะ
เคยพร่ำรำพันว่าจะไม่ลืมบ้านนา รอจนเข้าออกรวงอีกคราอยู่ใน คนเคยสบตา มองหาไม่มีแม่ เงา สัญญาสัญญาบ้านทุ่ง ลืมทองลืมทุ่ง ลืมทุ่งลืมรักสอง เรา ชะเง้อรอ ยิ่งรอยิ่งคอยยิ่งเหงา กลายเป็นสัญญาเศร้าๆเมื่อเธอนั้นลืมวาจา มองทุ่งสีทองคราใด
เริ่มมีความมั่นใจขึ้นนะมีความรู้สึกการปล่อยเสียง
ยิ่งปวดหัวใจ เมื่อใดที่คิดถึ นมา เหมือนดังคนคอยรอยา อยากให้เธอรู้ว่ามันทรมาน เหลือเกิน
มีการเชื่อมเพลง นะฮะ มีการเชื่อมเพลงนะ เชื่อมเพลงเลิศนะ เนี่ยเห็นไหมครูสลายยังบอกเลยรู้สึกว่าคีย์ยังไม่ค่อยเข้ากับน้องเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะไม่ได้น่าเกลียดถือว่าดี สวย
สัญญา สัญญาบ้านทุ่ง
เนี่ย น้องขึ้นเต็มนะแต่เรามีความรู้สึกว่ามัน
ลืมดอกลืมคุ้ง
กับดนตรีอ่ะมันยังดูค่อมๆขัดๆกันนะ
ลืมทุ่งลืมรักสอง เรา ชะเง้อรอ
สวยฟางสีทอง
ยิ่งรอยิ่งคอยยิ่งเหงา
ทันไหมนะ
กลายเป็นสัญญาเศร้าๆเมื่อเธอนั้นลืมวาจา มองทุ่งสีทองคราใด ยิ่งปวดหัวใจ เมื่อใดที่คิดขึ้นมา
แต่วันนี้ลายเต้นดูสวยดูพร้อมนะฮะดูพร้อมเพรียงมาก
เหมือนดังคนคอยรอยา
นะฮะ คือไม่ต้องเร่งอะไรมาก
อยากให้เธอ
มองดูแล้วสบายตานะครับไม่ดูรกอ่ะ
รู้ว่า มันทรมาน เหลือเกิน
แต่ถ้าให้เปรียบเทียบระหว่างของ รอบ 2022 กับ 2023 เรายังมีความรู้สึกว่าธรรมชาติโหดกับจำเสียงแดงพ่อในรอบที่แล้วของ 2022 เนี่ยดูน้องปล่อยออกมาได้เต็มที่มากนะฮะ เสียงน้องกับดนตรีนะมันสูงมากเลยรอบที่แล้วอะนะแต่รอบนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเลยฮะอยู่ในเกณฑ์ดีเลยครับ เสียงน้องยังคงดีเหมือนเดิมแค่ติด กับดนตรีนิดหนึ่งนะฮะ
โปรดกลับคืนมา
ซึ่งเสียงน้องดีดนตรีดีแดนดีแต่เนี้ยพอมองโดยภาพรวมแล้วเรามีความรู้สึกว่า
ถิ่นเก่า อยากคิดลองเล่าให้ใครเขา
มันยังขัด หน่อย
ว่า
ๆตอนนี้น้องปล่อยเสียงเต็มนะ
ได้ เพราะความเป็นห่วงด้วยใจจริงยิ่งใหญ่ กลัวบัณฑิตรุ่นใหม่ ลืมบ้านไรไพรสน เพื่อนเอ๋ยอย่าลืมบ้านนา ยังด้อยศึกษา สำยังแสนจน
เขามีการ เหมือนผสมผสานเพลง
เอาปริญญามา
นะฮะ
พัฒนา บ้านตน ช่วยผู้ยากจน สงสารคนชาวนา
อืม เขามีคือเป็นสไตล์ของตัวเองนะ
ขออภัยลายมือไม่โสภา เพราะจบปริญญา
ไอ้บัว พี่กลับมาแล้ว
ที่บนหลัง ควาย
จบดิ แต่วันนี้ยังขาดความขนลุกไปอ่ะ มันยังไม่มีที่แบบว้าวฟังแล้วขนลุกอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห สวัสดีลูก
โอเคเลย
สวัสดีค่ะ
จบสวยมองโดยภาพรวมวันนี้นะครับกับโรงเรียน
เปิดมารอบแรกโอ้อาแบบว่า
นาหลวงจากกรุงเทพมหานครนะครับ
มากฟังแบบเพลินสุด
แล้วก็ใครไม่เห็นเบื้องหลังนะ
กับผลงานเพลง จดหมายจากบ้านนอกและสัญญาบ้านทุ่งนะครับก็ต้องบอกว่า
น้องกว่าจะขึ้นหลังควายได้บันไดต่อกันคุกคักคุกคักคุกคักข้างหลังเนี่ย
เสียงของน้องใบบัวเนี่ย
พวกน้องก็ตกบันได
ยังดีเหมือนเดิม
ๆน้องนักร้องนำแนะนำตัวกันอีกสักครั้งหนึ่งเนาะ
ดนตรีก็ดีโชว์ก็ดีมองโดยภาพรวมแล้วดีแต่ในความรู้สึกที่เราขัดสักนิดหนึ่งก็คือ
สวัสดีค่ะน้องใบบัวค่ะนักร้องนำวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนนาหลวงค่ะ
เสียงของนักร้องกับ
ใบบัวขารอบนี้
ดนตรีนั่นเองนะครับที่เรา
กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
มีความรู้สึกว่า
การเตรียมตัวของเราเป็นยังไงบ้าง
มันสามารถ
ค่ะ การเตรียมตัวของพวกหนูนะคะ
ได้อีกอ่ะ
ก็เต็มที่แล้วก็อยากกลับมาใหม่เหมือนกันค่ะเพราะว่า
มันสามารถได้อีกเพราะว่ามันยังดูแบบ นักร้องกับดนตรียังไม่ค่อยละมุนเท่าไหร่แต่สำหรับโชว์วันนี้คือสะอาด
จะได้โชว์ศักยภาพของพวกเราค่ะ
ค่ะต้องถามคณะกรรมการค่ะว่าวันนี้ทั้งสามส่วน
ตา นะฮะสะอาดตาพร้อมเพรียง คือโอเคเลยในใจเราถือว่า
ร้อง เล่นและเต้นเป็นอย่างไรบ้างขอเรียนเชิญครูสลาท่านแรกเลยค่ะ
ได้เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่า
ทั้งสองเพลงเป็นเรื่องราวที่สะท้อนความเป็นลูกทุ่งชัดเจนมาก
อีกโรงเรียนหนึ่งเนี่ยเขาจะเป็นอย่างไร นะครับยังไงก็ฝาก
บุคลิกของเพลง
กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Nickname Channel ด้วยนะกันนะครับแล้วก็ฝากติดตามน้องๆโรงเรียนนาหลวงจากกรุงเทพมหานครนะครับเข้าไปดู
ทั้งสองเพลงเป็น ลูกทุ่งสี่ท่อนแบบดั้งเดิม และก็ลงเนื้อหา โดยชื่อเพลงและก็บังคับให้ นำไปสู่เรื่องราว
ฉบับเต็มได้ที่ช่องของ Workpoint นะครับถ้าอยากจะแบบว่า
ทั้งสองเพลงถูกขับขานโดยน้องใบบัวคนเดียว ใบบัวอยู่ในช่วง
เข้าไปดูฟังแบบล้วนๆไม่ฟังผมพูดแล้วนี่พูดเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็
ว่าสิ่งที่หนูเด่นชัดที่สุดก็คือ นอกจากแก้วเสียงที่สื่อสารความเป็นลูกทุ่งแล้ว
ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันคลิปต่อไปครับขอบคุณมากครับบ๊ายบาย
การเอาเสียงมาใช้ก็สะอาดมาก ไม่มีการปรุงแต่งให้เรา